นี่จากบอลที่สวนกลับมาครับ โอ้ขึ้นมานี่4-4เลยนะครับ ตัดแล้วยิงโอ้โหสวยงามมากครับ สวยงามมากโอ้ โหยิงสวยมากครับ โอ้โหนี่
สองหาครับเก็บได้ ซัดลูกนี้โอ้โหตีเสมอได้สวยๆเหมือนกันครับว้า โอ้โหลูกนี้บอกว่าสุดๆทางมาคัสเหมือนกันครับทันควัน
จากบอลยาวมงชงแบบบอลไดเรกเลยนะครับ
MARCUS HABER พลิกเอาหนีมาได้ด้วยครับเอาละครับฮาเบอร์หนีมาได้แล้วให้เข้าในมาจักราวุธวางเท้าซัดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เต็มข้อเลยครับจักราวุธสงมา 1-0 นะครับหนองบัวพิชญนำไปแล้ว
ที่ได้นี่ดูอีกครั้งนึงครับต้องชมจังหวะที่ลุยเข้ามาแล้วพอจ่าไปในโอ้โหพื้นที่เปิดมันเลิกเลยนะครับก่อนที่จะ
เบเลสฟอร์ด 1-2 กันเอาครับหลุดมาเบเลสฟอร์ดให้จิมมาเดวิสขอยิงเองโอ้โหแสกหน้าเลยยิงอีกแล้วครับทางด้านของเบนเดวิส
ลูก3ครับอุทัย โอ้ครบตามตำแหน่งในกรอบเขตโทษเลยนะครับแต่ว่าจังหวะการ เข้าสกัดนี่มัน ช้าไปหมดแล้วครับ นี่ครับคนที่ตามมากลายเป็นอติคุณนะครับ
ไว้ได้แล้วก็จะได้โต้ขึ้นมาด้วย พิรพัฒน์คำแพงคอสไปเสาไกลลูกนี้ได้วันแรกสวนอย่างสวยครับอนุรักษ์สุดยอดครับประตูนี้ตีเสมอ 1-1 ครับนาที 86
อุจังหวะวางเท้าดีมากครับแล้วดูโอ้โหโจวิ่งไปไหนครับ
อย่างมันแล้วครับ
โอ้โห ขวาเนี่ยค่อยๆวิ่งขึ้นมาครับ ทางอนุรักษ์ครับตัวสำรองแล้วโอ้โหแปรลูกนี้ครับ2ตัวสำรองครับธนินเปิดแล้วก็เป็นอนุรักษ์ดูครับ อู้ตั้งเท้าแปรทิศทางดีมากครับ